อ่ะมีแบงค์มาขายเหรอ
ครับ
ไหนไหนมีอะไรบ้าง
หมดเนี่ยครับเท่าไหร่ครับ
หมดนี่เหรอโอ้ยมันเป็นแบงค์อะไรเนี่ยแบงค์เก่าผ่านใช้ทั้งนั้นเลย แบงค์เก่าผ่านใช้ทั้งนั้นเลยแล้วก็แบงค์เคลือบอันนี้เคลือบเคลือบไม่ซื้อนะเคลือบขายต่อไม่ได้ไม่ซื้อนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบงค์เก่าผ่านใช้ทั้งนั้นเลยเนาะโอ้เก็บไว้ยังไงเนี่ยเก่ามากเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูให้ โอ้มาจากไหนเนี่ย โอ้เก็บไว้ซะ โอ้เดี๋ยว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 ดูให้ส่วนมากเลยจะเป็นแบงค์เคลือบแล้วก็แบงค์เก่าผ่านใช้เนี่ยคนเก็บก็จะเก็บประมาณนี้เนาะ อ่ะมีมีแบบอืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วกันหนักใจจัง
มันบวกหน่อยนึงอ่ะ
เอ่ออะไรนะเตี๋ยเดี๋ยว อันเนี้ยพระปางเนี่ยจะได้อยู่ค่ะ
อันเนี้ย มีแค่ใบเดียวโอ้เก็บมาตั้งหลายสิบปี
ค่ะ ว่าแบบนี้ไม่ต้องเอามาขายนะไม่ได้รับซื้อไม่ได้เป็นราคาไม่มีใครรับซื้อหรอกคนที่ถ้าที่เขาบอกว่ารับซื้ออ่ะเพจปลอมที่บอกรับเป็นหมื่นน่ะนะอย่าไปเชื่อมันจะให้โอนเงินถูกปะ
ใช่
เออนั่นไงป่ะนี่แหละแบบนี้ไม่ต้องจะเปื่อยแบงค์ที่เขารับซื้อกันนะคะคุณลุงแบงค์รุ่นเก่าค่ะไม่ใช่สภาพเก่าแบบนี้นะคะคุณลุงยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาหาถึงเนี่ยอันนี้อันนี้ยังขายไม่ได้ยังเป็นยังยังใช้จ่ายได้ปกติ
อืมก็ก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
ถ้าเป็น เอฟ ซี ป้าเขาก็มาหาป้า
อันนี้ก็ราคาใช้จ่ายอันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกติยังไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ
ก็เก็บไว้
ว่าแบบนี้ไม่ต้องเอามาขายนะไม่ได้รับซื้อไม่ได้เป็นราคาไม่มีใครรับซื้อหรอกคนที่ถ้าที่เขาบอกว่ารับซื้ออ่ะเพจปลอมที่บอกรับเป็นหมื่นน่ะนะอย่าไปเชื่อมันจะให้โอนเงินถูกปะ
ใช่
เออนั่นไงป่ะนี่แหละแบบนี้ไม่ต้องเนี่ยอันนี้อันนี้ยังขายไม่ได้ยังเป็นยังยังใช้จ่ายได้ปกติ
อืมก็ก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
ถ้าเป็น เอฟ ซี ป้าเขาก็มาหาป้า
อันนี้ก็ราคาใช้จ่ายอันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกติยังไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ
ก็เก็บไว้
เนี่ยอันนี้อันนี้ยังขายไม่ได้ยังเป็นยังยังใช้จ่ายได้ปกติ
อืมก็ก็เก็บเอาไว้
ถ้าเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี ป้าเขาก็มาหาป้า
อันนี้ก็ราคาใช้จ่ายอันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกติยังไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ
ก็เก็บไว้
สิบบาทหลังม้าค่ะไม่ผ่านการใช้งานสวยวิ้งวิ้ง แต่นะคะสวยวิ้งวิ้งแต่ตอนนี้ราคาไม่มีนะคะราคาเป็นรับซื้อเหรียญละเอ๋แบงค์ละใบละสิบสองบาท รับซื้อสิบสองบาทเท่านั้นค่ะทั้งที่ธนบัตรไม่ผ่านการใช้งานไม่มีรอยพับเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีรอยพับผ่านการใช้งานนะคะ ไม่รับซื้อ ได้บอกตลอดใช่ไหมคะว่า ขายต่อไม่ได้ไม่น่าจะขึ้นที่หัวหัวหัวคลิปเลยว่า รับซื้อเฉพาะที่ขายต่อได้เท่านั้นขายต่อไม่ได้ไม่รับซื้อนะคะอะไรที่แบงค์นะคะถ้าเก่าแล้วมีรอยพับขายต่อไม่ได้ก็คือไม่รับซื้อ แต่ถ้าอย่างนี้ขายต่อได้แต่ขายได้นิดเดียว เป็นนักขายเป็นนักส่งเขาก็สิบสามบาทเป็นรับมาสิบสอง รับมาสิบสองก็ส่งสิบสามบาทได้ได้ได้บวกหนึ่งบาทแล้วก็ถ้าเป็นแหนบนะคะก็ได้ได้หนึ่งพันห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะแบงค์แบงค์ สิบหลังม้าเพราะเขาเยอะค่ะเขาเป็นแบงค์สิบใบสุดท้ายของ สิบบาทของรัชกาลที่เก้าก่อนที่จะมาเป็นเหรียญ อย่างเงี้ยขายได้อย่างนี้มีราคาแต่อันเนี้ย
ถ้าเป็นเอฟ ซีป้า
อันเนี้ยขายไม่ได้แต่แรกหน้าแบงค์ไหมเราจะไว้ใส่ซองผ้าป่า
อ๋อไม่เอาเก็บไว้
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ยังขายไม่ได้ยังเป็นยังยังใช้จ่ายได้ปกติ
อืมก็ก็เก็บเอาไว้
อ่า
ถ้าเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี ป้าเขาก็มาหาป้า
อันนี้ก็ราคาใช้จ่ายอันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกติยังไม่เป็นราคารับซื้อ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเนาะ
ยังไม่มีราคาบวก
ยังไม่ได้บวก รับซื้อธนบัตรค่ะธนบัตรร้อยชนิดราคาร้อยบาทช้างแดงค่ะ ธนบัตรตามตัวอย่างนี้เลยนะคะในภาพที่เห็นเลยค่ะ รับซื้อใบละ สามพัน บาทค่ะ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ